ครับผมสวัสดีครับผม ทักทายนะครับผม โหครับผมไลฟ์สดนะครับผม เอ่อโลกพลังงานยุคใหม่นะครับผม วันนี้มาอัดคลิปนะครับผม โลกพลังงานยุคใหม่นะครับผม ยุค แห่งผู้กล้านะครับผม คัดคนมีบุญมีศีลธรรมนะครับผมผมเองก็มาไลฟ์สดนะครับผม ก็ลองดูนะครับผมอัดคลิปลงบ้าง ก็ ทำคลิปแอนิเมชันต่างๆนะครับผม เอ ไอ ในการสร้างคลิปนะครับ เอ่อปลุกจิตวิญญาณปลุกคนนะครับผม เอ่อ มหาเทพต่างๆ เอ่อทั้งยุคอียิปต์ยุคอะไรต่างๆมาเข้ามาเยอะเลยนะครับผมผมเองก็ ทำ คลิปแบบนี้นะครับผมสร้างกำลังจิตกำลังใจให้ผู้คน นะครับผม รอดูก่อนว่ามีคนเข้ามาเยอะไหมครับผมแป๊บหนึ่ง ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอเข้าดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง โอเคคนเข้ามาดูคนหนึ่งนะครับผม โอเค ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมหนึ่งอยู่หนึ่งคนนะครับผม ก็ผมเองนะครับผม คนมันน้อยนะครับผม เดี๋ยวขอดูก่อน <laughs> คนมันน้อยนะครับผม ก็ยังไม่มีคนเข้ามานะครับผมไม่เป็นไรครับ ก็เข้ามาติดตามกันนะครับผม ปล่อยคลื่นที่ดีพลังงานที่ดีนะครับผม <laughs> โอเค ไม่มีใครเข้ามาดูก็ไม่เป็นไรครับ ก็คลิปสร้างกำลังใจนะครับผม มหาเทพต่างๆก็เข้ามาในโทรศัพท์ผมคลื่นพลังงานผมนะครับผม ผมเองก็เป็นตัวแทนสื่อในการทำคลิปอะไรพวกนี้นะครับผม ก็มหาเทพนักรบอัศวินอะไรต่างๆนางฟ้าอะไรมา มาเยอะเลยนะครับผม ยุคนี้ <laughs> มีคนเข้ามาดูหรือยังนะ เดี๋ยวขอเข้าดูก่อนนะครับ
นะเดี๋ยวขอเข้าดูก่อนนะครับ
คนดูมันคนเดียว
ดูเหมือนคนเดียว
สงสัยไม่เหมาะกับการไลฟ์นะครับผม ต้องลองไปไลฟ์ใน TikTok ดูนะครับ คนตามน้อย <laughs> ก็อัดคลิปแล้วมันก็ไม่มีคนมาดูนะครับผม ผมเลยก็เลยต้องพูดให้เข้าใจนะครับผม ว่าโลกพลังงานยุคใหม่เขาแข่งการคัดคนนะครับผม ก็ วันนี้มาอัดคลิป ก็อยากเข้ามาเทสระบบดูนะครับผมว่ามีคนดูเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ พยายามตั้งใจทำในสิ่งที่ดีงามๆนะครับผม คิดดีพูดดีทำดีมีศีลธรรมนะครับผม ตั้งมั่นในความความดีศีลสมาธิภาวนานะครับผมทำให้คุณอยู่ เอ่อผ่านโลกยุคเก่าแล้วก็เข้าสู่ยุคใหม่ได้นะผม ยุคแห่งการคัดคนนะผม คนตื่นรู้ คนมีศีลธรรม คนรู้การเมืองระดับโลกนะครับผม ก็คุณจะอยู่รอดในยุคนี้ได้อย่างไร คุณก็ต้องมีความตั้งมั่นตั้งใจในคุณงามความดีของคุณนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับผม ไม่รู้ปิดยังไงเหมือนกันนะผม <laughs> ก็ลองมาไลฟ์ดูนะครับผม ไลฟ์ด้วยมือถือธรรมดาธรรมดา ครับผม ไม่ได้ไลฟ์ในคอมพิวเตอร์ ก็ขอบคุณที่ยังเข้ามารับชมและติดตามนะครับผม ผมอาจารย์เฮงรวยปังทรัพย์มหาศาลนะผม ขอตั้งใจทำงานความดีด้วยความสวรรค์นานะครับผม เดี๋ยวลองอัดคลิปเป็น นั่นดูนะครับ <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับผม ขอรับปิดการจะบอกก่อน